สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะมันอยู่ผม MaiGG นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Minecraft Pixelmon นะครับทุกคนโอเคครับก่อนอื่นนะเราขึ้นรูป fan art ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายอะไรบางอย่างให้ฟังนะทุกคน โอเคขึ้นมา โอเคครับสิ่งที่เราจะอธิบายอย่างแรกนะครับทุกคนก็คือ เอ่อตอนนี้ครับเรามีพีอแล้ว เราวิทยาการเนี่ยฮีทเป็นกาโอกาเอ็นแล้ว เออไอเซเรียนั่นก็ไกลเห็นไหมเรามีวิทยาการเป็นร่างสองแล้วอีกอย่างเรามีเกราดอสเวลห้าสิบแล้วด้วย คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ว่าผมอัดคลิปใช่ไหมรอบแรกผมอัดไปละชั่วโมงหนึ่งผมก็จะจบคลิปเลยไฟตัดปุ๊บไม่ทันได้ผมจบคลิป ไฟล์คลิปพังไม่สามารถเปิดไฟล์คลิปได้ และมันเกิดขึ้นถึงสองรอบทุกคนอันนี้เป็นรอบที่สามที่เราอัดมันเลยไปไกลมากเราเดินทางมาแบบถ้าจริงถ้ารวมสองคลิปอะ รวมสองอันที่อัดไปแล้วเสียตอนแรกนะคน เกือบสองชั่วโมง นั่นแหละครับทุกคนแล้วคราวนี้ผมเสียผมอัดใหม่อัดใหม่รอบนี้เป็นรอบที่สามผมก็เลยแบบเออ แล้วเราจะบอกคนดูยังไงก็คงต้องบอกตามตรงว่า เราไม่สามารถจะย้อนกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นได้เราก็เลยต้องปล่อยให้มัน ฟรีสไตล์ของมันไปก็ถือเป็นการเล่นนอกรอบไปแล้วกันโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป ดูเต็มๆกันเลยปะ โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ นี่เลย ตามนี้เลยเรามีโปเกมอนมาบานเบลอเลยครับแล้วก็มีการจับพวกนี้มาตอนแรกคอยคิงอ่ะมันเป็นคอยคิงผมวิทยาการมาแล้วผมก็ไปเจอเกราดอสเวลห้าสิบตัวเนี้ย แล้วผมก็เลยจับมันมาแทนเพราะว่ามันเวลเยอะกว่าไง แล้วผมก็เพิ่งตีบอสเจ้านี้ไปแป๊บเดียวแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า ไฟคลิปมันเสียอ่ะ นั่นแหละครับทุกคนตอนนี้ผมเดินทางมาจากบ้านไกลมากให้ผมเปิดให้ดู นี่ นี่ดู ดูแล้วบ้านเราอยู่นู้นนะดูดิ โคตรไกลเลย เฮ้ยทุกคนบอสวะเอาวะ อย่างน้อยเปิดต้นคลิปมาก็ตบบอสเลยละกัน ตบบอสเลยละกัน บอสระดับสีฟ้าเหรอจ๊ะเอาโกโลไปเปิดก่อนไปไปตัดเลือดก่อนไป ตัดเลือดไปก่อนเลยโกโลก ถ้าโกโลไม่ท่าต่อสู้ไอเนี่ยหมัดเดียวอยู่ ต่อไปก็ตัวนี้ โอ้ไม่ได้ดูท่ามาวะ อันนี้ไป เกลาดอส นี่เลยวัตถุเพาใช่ปะ เออเอาดิเอ้ยมัน ไซส์ M กับหินวิห้าวิทยาการล่าง เอ้า เนี่ยวิทยาการให้ดูตัวหนึ่งในคลิปก็ได้ทุกคนมา วิทยาการรอบเรียเป็นเสริมหน่อย จงมา อ๋อเซอร์ไนท์มาจ้ะ หินห้าวิทยาการล่างมาแล้วไอ้เรื่องใช้หินไซส์ M ก่อน ไซส์ M ไซส์ M ให้กาโอกาเอ็นแล้วกันนะ อ่ากาโอกาอินอยู่ไหนอ่ะอ่ากาโอกาอินอยู่นี่มา อ่าแล้วก็หินวิทยาการล่างเอาใส่ให้เกลดอนไปเพราะมันวิทยาการแล้วมันไม่จำเป็นต้องวิทยาการอีกแล้ว โอ้โหเซอร์ไนท์มาเปิดตอนเปิดคลิปเลยเหรอ กาไบรท์ จริงที่นี่มีการดอนเกิดนะแต่มันก็มาอยู่ตั้งนานนะเปิดคลิปตั้งหลายรอบ การดอนไม่เกิดเลย แล้วก็อีกอย่างนอกจากการดอนไม่เกิดไม่เจอหมู่บ้านด้วย เดี๋ยวชุบชีวิตไอ้นี่เราบินหาหมู่บ้านกันดีกว่า อ่ะ ไปจ้ะ ตอนนี้ต้องการหมู่บ้านจ้ะหมู่บ้านด่วนๆเลยของเขิงอะไรก็ไม่ได้ต้องการเท่าไหร่ละ ต้องการหมู่บ้าน ลงไปเออลงนิดหน่อยสูงไปตกก็อย่าตาย ต้อง safe safe หน่อยจ้ะช่วงนี้ แต่จริงๆอะไอตอนคลิปก่อนนะมันมีช็อตฮาๆเยอะมากนะช็อตผมตกเกือบตายตกเกือบตายหลายรอบมาก เสียดายจริง เอ๊ะเจอหมู่บ้านแล้วทุกคน เหนื่อยมากกว่าจะเจอวิ่งมาไกลแบบโคตรโคตรเลยอ่ะ มันมันใช่หมู่บ้านใช่ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยกางเกง ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะผมว่ามันไม่ใช่หมู่บ้านแล้วล่ะเฮ้ย มีรูบี้ด้วยอ่ะมันจะเป็นหมู่บ้านได้ไงอ่ะอุ้ยมีแร่แบบเผาให้ด้วย ปังขนมปังขนมปังดีขนมปังดีเอามามา อ่าเก็บหมดครับรูบี้อ่ะ อ่า save ไปก่อน หมู่สอง หมูสองไป แล้วมีที่ฮิวพอทุกคนไม่จำเป็นต้องอะไรมากมีที่ฮิวก็เพียงพอ อันนี้แก๊งบ้านแก๊งเหรอ พวกเราวินเทอร์เฟลพวกเราวินเทอร์เฟลพวกเราก็ไม้ฮะ เอ้ยเกี่ยวอะไรกับวินเทอร์เฟลวะ ผมน่ะไม่จีจีผมน่ะก็ไม้ฮะ โอ้ยชุดบานจ้ะ เก็บมาขนมปังอ่ะ เนี่ยได้ขนมปังอย่างเยอะ ที่สำคัญนะคือขนมปังโอ้โหแร่เต็มตัวมีไหมแน่หรอเนี่ย อ่าอ่าเก็บของให้เขาหน่อยตึ๊ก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  อ่ารูบี้เก็บจ้ะ สวัสดี นี่หมวกของแก๊งแกหรือเปล่า พอนะ หมวกดูง่อยมากเลย แต่ก็โอเคใช้ได้มีของให้เรา ไม่ไม่ไม่สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ของอย่าพึ่งอย่าพึ่งสับสนอย่าพึ่งไอ้นี่ อะไรอ่ะพี่พี่เหรอ พี่พี่ โอ้ยแหมหลบของหลบเหรอเอาของมาหลบเหรอ ไม่รอดหรอกจ้ะ มีของเยอะนะนี่เดี๋ยววันหลังค่อยกลับมาเก็บเพิ่ม ตอนนี้หา พี ซี มันเป็นแก๊งมันต้องมี พี ซี เอ่อไปหลังนู้นก่อนทุกบ้านมีคนอยู่หมดเลยนี่ เขามาทำอะไรกันที่เนี่ยหรือว่ามาตามจับเทพ ไม่ได้นะพวกเจ้าเทพมันเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์มาแย่งจ้ะ จดจองลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วเทพอ่ะ เอ๊ะมันขึ้นชั้นสองได้หรือเปล่าชั้นสองมีของหรือเปล่า ไม่น่ามีทำไมบ้านพังอย่างเงี้ย โอ้ยสงสัยอ่อนแอแน่ๆพวกเนี้ยจับเทพแล้วคงโดนเทพลุมสกรรมแหละ เฮ้ยได้หมวกของคอลเลกชันมาละ ทิ้งเลยเนี่ย นี่หมวกคอลเลกชันอันนี้หมวกอะไรอ่ะ เก็บเก็บ อ่า ไม่เอาเก็บ เอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวดิเก็บทำไมล่ะ ไม่ได้ดีนะอ่ารองเท้าอันนี้เอา อ่าเก็บของกันรัวๆของอ่อนๆไม่เอาหรอก เอาละ มันใช่สุดเซตเดียวไหมเหมือนกางเกงจะไม่ใช่นะเอาจริง กางเกงน่าจะเป็นของอีกแก๊งหนึ่งชัวร์ เอ๊ะแต่กางเกง อ๋อเซตเดียวกันนี่ เสื้ออันนี้จะเอา อ่าไม่เอา ตรงไหนอีกเฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบแต่ไม่หันไปดูให้เห็นแค่แวบเดียวก่อนเราต้องลุ้นไว้นาทีสุดท้ายทุกคนเราจะรีบเข้าไปดูไม่ได้หรอก มันไม่ดี อันนี้เข้าไปยังอ่ะ เข้าไปแล้วมั้ง อันนี้ยังไม่เข้า อ่าโกบอล ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มีอะไรโอเค ไม่น่าจะมีอะไรเยอะละ ตรงนั้นน่าจะเป็นแท่นอัญเชิญอาเซอุสอีกอันนั่นแหละจริงๆแล้วสปอยไปเลยก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อืมมาไม่มีของเลยได้แต่เนี้ย เยอะไปหมดเลยแหละ ไม่เอาอย่างน้อยก็ไม่ต้องขุดเองนะมีข้อดีอยู่ มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียมีข้อเสียแล้วก็มีข้อดี มีแต่เสื้อเนี่ย เฮ้ย ไม่มีจริงๆเหรอแกพวกแกมาจับเทพกันได้ไงพวกแกไม่พกพีซีมาด้วยนะฮะ คิดอะไรกันอยู่อ่ะ ตามหลักแล้วพวกแกควรจะ พก พี ซี กันมาตั้งแถวนี้สักเครื่องสองเครื่องสิวะ เออแปลก เอาไปไปดู ลูกพวกแกคือใครกันแน่ เห็นไหมมันคือแท่นอาเซอุสอีกอันหนึ่ง อ่า อุนสอง สู้ไม่ไหวหรอกไอ้บอสพวกเนี้ยไม่ไหวมันยิงตามเลเวลแล้วตอนนี้ท่าไม่มี มาละ อืม เออ วันไรละ เอ่อทุกคนเห็นชื่อใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ตกใจครับเมื่อกี้ มันบอกว่า เลซีรัม เกิดแต่แถวนี้ ไม่มีโปเกมอน แล้วมันเกิดที่ไหนกัน ทุกคนเห็นเลซิลัมไหมครับผมไม่เห็นนะบั๊กหรือเปล่า ไม่ทราบว่าบั๊กหรือเปล่าครับเลซิลัมอยู่ไหนครับ อ๋อเสานี่ชัวร์เลย มันเกิดเป็นเสาใช่ไหม นั่นไง ว่าละ โอกาสจับครั้งเดียว แป๊บนะ เจอดอทเล่นไม่เต็ม โอกาสจับมีแค่ครั้งเดียวครับ ลุย เกลดอสลงสนาม ตืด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  เลซิรัม น้ำตกถล่ม รับไปซะ โอ้ น้ำตกถล่ม ช่วยกันหน่อยจ้ะตัวที่เหลือละช่วยช่วยกันหน่อยนะ โอ้โหยิบเดียว เยี่ยเลยอ่ะวิติพิษ ต้องมาเล่นกับเพื่อนนะที่จะเอาลง นั่นไง ไม่ เลซิลัม จากเราไปเลี้ยวอะ แกชั่วมากเลยซิลัมฆ่าโปเกมอนฉันแล้วก็จากไปเลย โอ้ สูญเสียเยอะจังว่าวันนี้ เสียทั้งคลิปเสียทั้งเทพเทพเกิดเป็นปกติไม่ได้ต้องเกิดเป็นเสางงที่หายเลย ถ้าเกิดปกติก็เกิดได้ถ้าเกิดเป็นเสาเพื่อ เดี๋ยวเซคอมเกิดอีกคนดูดิ เห็นบินไปบินมาเดี๋ยวเซคอมเกิด ปกติเลยที่ล่ำเซคอมมันเกิดไปโอมเดียวด้วย ไม่ไหวอย่างเงี้ย วู้ วู้เจอแล้วเว้ย เอ้ยทุกคนหมู่บ้าน fairy แหละ เจอหมู่บ้านทีเดียวเจอเป็นหมู่บ้าน fairy ที่อยู่ติดกับโบสถ์เลยว่ะ เอาเรื่องนะเอาเรื่อง หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน fairy จริงๆด้วยโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนอะ เฮ้ยหมู่บ้านดีนะจำได้ว่าหมู่บ้านเนี้ยตอนลุงเต้เล่นกับพ่อพี่ไว้อะ ได้เออซาเชียนกับซาเมนต้าแปลว่าที่นี่มีซาเชียนกับซาเมนต้าเกิด เรามีโปเกสต็อปไงสิ่งนี้นี่อ่ะบนเนี้ยบอกเลย เป้าหมายสำเร็จแล้ววันเนี้ย ดีครับหมอ หมอคิวได้ไหม หมอคิวไม่ได้ นะ ของเยอะไปอะต้องหา เก็บอะไรก็ตามหา พี ซี อ่ะ พี ซี อ่า หมู่ สาม ของเยอะเกินนะดิอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่เอ้ยแต่มันมีกระเป๋าใช่ปะ แถวนี้ไม่มีมิว เฉยๆที่เนี้ยของดี คนที่นี่ของดีมากบอกเลย แต่ว่าเรื่องของเดี๋ยวมาเก็บกัน อี พี หน้าก็ได้ อี พี นี้เราแค่จะฮิวโปเกมอน อุ้ยบันไลละ เฮียแล้วไงเฮียแล้วเฮียแล้ว ทุกคนเฮียแล้วก็ไม่ได้เออ โอ้ย เออเออ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เออไม่คุ้นเลย แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย เราเพิ่งมาถึงที่นี่แท้ๆเออ เออน่าเสียใจจริงๆไปเกมโหมดสามก่อนเรากลายเป็นวิญญาณละ โอเคครับทุกคน อี พี นี้เราก็คงต้องเอาไว้กันแค่นี้ครับ ตอนนี้เราก็นะครับ หมวด hardcore นะ เราก็ เรียบร้อยครับ ตาย ตายโง่ๆเลย กระโดดลงบ่อลาวาด้วยตัวเองด้วย แล้วใคร มันสรรสร้างบ่อลาวา กลางหมู่บ้าน เฮ้ย โอเคครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับ อี พี นี้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ครับ อาร์ ไอ พี ใหม่ จี บ๊ายบายครับทุกคน ลาก่อน